สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับกับการรีวิวนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ไม่มีเครื่องไหนที่มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู สเปคภายในเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ แต่ช่วงนี้ครับมีตัวนี้เป็น Onexplayer F1 Pro นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแตกต่างนะครับ เพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็คือสีเนี่ยมันเป็นตัว Limited อันนี้เป็น Limited ของ Asuka นะครับ วันนี้ครับตัวนี้ที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็นสเปคนะครับ สามจุดสองกิก สองเทนะครับ เป็นตัว เอ เอ็ม ดี เอ ไอ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นตัวใหม่เลย อ่ะ เรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไง Limited ความสวยงาม นี่ คือตัวนี้คือมันมันสุดมากครับ มันคือสวยครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลย ชัดๆเลย เป็นอะไรที่แบบ limited มากๆ สวยงามมากเลยฮะ นี่ สวยงามมากเลย แล้วก็อีกหนึ่งความ limited นะครับ ก็คือทีมนะครับ นี่ ก็จะเป็นทีมของ Asuka ด้วย เป็นงานที่แบบหายากมาก แล้วก็ limited มากเลย อันนี้เขาทำมาจำกัดนะครับนะสเปคเบื้องต้นก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี เอ ไอ สามเจ็ดศูนย์ ครับ แรม สามสิบสอง กิกนะครับ เอส เอส ดี สอง เทราไบต์นะครับ ตัวลำโพงก็จะเป็น Harman นะครับ Harman ก็คือเสียงดีมาก เสียงแบบกระหึ่มเลย เสียงกระหึ่มมาก แล้วก็ ตัวนี้เขาจะจอนะครับ อ่า จอ จอจะเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ โอ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะ จะแบบสว่างมาก จะชัดมาก จะคมมากครับ จอ โอ แอล อี ดี จะคมชัดมาก เป็น หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย นิตนะครับ ค่าสี เอส อาร์ จี บี ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวนี้ แบตเตอรี่นะครับ เป็น สี่สิบแปดจุดห้า วัตต์เอานะครับ ตัวนี้รองรับการชาร์จ รองรับสาย แล้วก็รองรับการชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ก็คือชาร์จไวมากครับ น่าสนใจมาก แล้วก็ช่องเสียบบนกับล่างนะครับ จะเป็น ยู เอส บี Type C สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ยู เอส บี A นะครับ ให้หนึ่งช่องนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู frame rate กันเลย วันนี้เกมที่จะมา test ก็จะเป็น Spider-Man ภาคสองนะครับ frame rate ก็วิ่งถึง หกสิบ เจ็ดสิบ เลยนะฮะ วันนี้ผมปรับที่ ยี่สิบเอ็ด วัตต์นะครับ frame rate วิ่งที่หก หก เจ็ดสิบ เลย ที่ Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี High นะครับ นี่ฮะ frame rate วิ่งแบบลื่นเลยคือตัวนี้ เราก็เล่นเกมคือภาพคมชัดมากแล้วก็ภาพใสมากครับ เพราะมันเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะฮะ อันนี้ สุดยอดมากเลย ทั้งภาพและทั้งเสียงคือ คือมันไม่เหมือนเล่นเกม มันเหมือนดูหนังนะฮะเพราะได้จอด้วย จอ โอ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ได้ความ เสียงด้วย อ่า เราเหมือนเรานั่งอยู่ในโรงหนังดูหนังเลย ไม่เหมือนเล่นเกม นี่ครับ ภาพคือสุดยอดมาก นี่เปิดสุดให้ฟังนะ คือเปิดสุดแล้ว กลบเสียงกลบเสียงร้านอาหารหมดเลยฮะ เสียงมันดังมาก ใครที่สนใจก็สามารถ เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ร้านค้านะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับ เข้าไปสอบถามกันได้นะครับ ก็เอาประมาณคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อน เกมคือมันเล่นเกม Triple A ได้ทุกเกมนะครับย้ำว่าทุกเกมเลยเกม Spider-Man อย่างเงี้ย Full เอช ดี ก็วิ่ง หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัตต์และอ่า frame rate วิ่งที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอฟ พี เอส แล้วฮะ ถ้าเป็นเกม หนักๆหน่อย อ่า อย่างพวก Resident Evil สี่ หรือ เกม แนวที่หนักกว่านี้ครับ frame rate ก็คือจะวิ่ง ห้าสิบหกสิบ ก็คือได้อยู่ครับ เพราะว่าตัวนี้ เอ ไอ สามเจ็ดศูนย์ เนี่ยมัน สเปคมันก็สูงอยู่แล้ว มันเป็น จี พี ยู แปดเก้าศูนย์ เอ็ม นะครับตัวนี้ ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าๆของเครื่องเล่นเกมก็จะเป็น จี พี ยู เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ซึ่งตัวเนี้ย มันแรงกว่ากัน โอ้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ก็อย่างช่วงนี้ที่ มีการเคลื่อนไหวเยอะก็เฟรมก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งถือว่ามันก็ยังลื่นอยู่ นี่ฮะ ประมาณ ห้าสิบ ซึ่งเมื่อกี้วิ่ง หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ เดี๋ยวผมขอ อ่า จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน อันนี้เป็น รีวิวเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ แล้ววันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเอา เจ้า จี พี ดี WinMax สอง สองพันยี่สิบห้า กับตัว Aya Neo Slide มารีวิวนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ